เช่นเดียวกัน 3,100 บาทเริ่มการประมูลครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 3,100 บาท 5,000 บาท 5,000 บาท 5,000 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 5,000 บาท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 มีไหมครับมีไหมครับ 5,000 บาทมีไหมครับ 5,000 บาทมีไหมจ๊ะ 5,000 บาท 5,000เอามีใครสู้หน่อยสิสู้หน่อยสิ 6,000 บาทเอา 6,000 บาท 6,000 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 6,000 บาท 6,000 บาท 6,000 บาทมีไหมครับ 6,000 บาทเอาสิ 6,000 บาท 6,000 บาท เป็นการทำบุญช่วยกันหน่อย 6,000 บาท 6,000 บาท 7,000 บาท 7,000 7,600 บาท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 มีใครสนใจให้มากกว่านี้ไหมครับ 7,600 บาท 7,600 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ <laughs> ตอนนี้ไม่กล้าชูมือแล้วพี่บอกว่าไปเยอะแล้ววันนี้ไปเยอะแล้ว 7,600 บาท 7,600 บาท 8,000 บาทครับขอบคุณมากครับ 8,000 บาทครับ 8,000 บาทครับ 8,000 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 8,000 บาท 8,000 บาท 8,000 บาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 8,000 บาทไหน 9,000 บาทครับ 9,000 บาทเอาแล้ว 9,000 บาท 9,000 บาทครับ 9,000 บาทมีใครมากกว่านี้ไหมครับ 9,000 บาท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 มีใครมากกว่านี้ไหมครับ 9,000 บาท 9,000 บาทข้างบนว่ายังไง 9,000 บาท 9,000 บาทไม่มาผมจะเริ่มนับจริงๆนะ 9,000 บาทคุ้มเหรอ 9,000 บาท 9,000 บาท อะไรนะ 9,500 บาทครับ 9,500 บาท 9,500 บาท 10,000 บาทครับขอบคุณมาก 10,000 บาท 10,000 บาทเราอยู่ที่ 10,000 บาทครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ 10,000 บาท 10,000 บาท 10,000 บาทผมจะเริ่มนับแล้วนะ 10,000 บาทผมจะเริ่มนับแล้วนะเสื้อตัวนี้จะออกไปราคา 10,000 บาทจริงๆเหรอจริงๆเหรอ 10,000 บาทผมจะเริ่มนับแล้วนะใคร 10,000 บาทเมื่อกี้ 10,000 บาทนะจ๊ะ11,000 บาทเอาแล้ว11,500 15,000 บาทโอ้ย 15,000 บาท 15,000 บาทครับผมเชื่อว่ายังมีคนอยากได้มากกว่านี้ 15,000 บาท 15,000 บาทจะนับแล้วนะจะนับแล้วนะมีคนสังเกตว่าทุกอย่างมันจะนิ่ง